อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตา ผู้ที่เกิดราศีมังกรกันนะ ประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมแม่หมอคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่างๆทางช่องของเราค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีมังกรนะคะ ขึ้นมาตัวตนก็เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ แสดงว่าในเดือนนี้นะคะมันมีในเรื่องของการหยุดชะงักบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มีในเรื่องของการที่เรายังไม่กล้าตัดสินใจ ยังไม่กล้าที่จะ ใช้ในเรื่องของเงินทองต่างๆนะคะ ยังไม่กล้าที่จะออกจากกรอบนะคะ หรือบางทีด้วย ช่วงดวงเวลาอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นช่วงที่เราจะต้องหยุดพักนะคะ หาความรู้ต่างๆ เป็นช่วงที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่เราจะลงทุนธุรกิจหรือหน้าที่การงาน อันนี้ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าหยุดพักหยุดนิ่งหยุดชะงักนะคะในเดือนนี้เนาะ ส่วนตำแหน่งต่อมาในการเงินนะคะ การเงินก็คือมีกินมีใช้ไม่ขาดแหละนะคะมีความสุขมีความสมบูรณ์ บางคนมีเขาเรียกว่าการเงินมาจากความสามารถเฉพาะด้าน ความสามารถด้าน Sixth Sense ได้นะคะไพ่ Sixth Sense ก็มาถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ทั้ง Hierophant นะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ ก็คือพระสังฆราชแล้วก็เด็กถ้วยเนี่ย ก็คือหมายความว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีจิตสัมผัสได้นะคะ มีจิตสัมผัส มี เขาเรียกว่าเซนส์พิเศษ เทวดาประจำตัว inner แรงในเดือนนี้นะคะ เวลาคิดอะไรอย่างเงี้ย จิตใจเรามันมักจะเขาเรียกว่าเป็นไปตามที่แบบเหมือนที่เราคิดเหมือนภาพบางภาพเราเคยเห็นมาแล้วในนิมิตของเรา หรือว่ามันเคยเกิดขึ้นในความรู้สึกในจินตนาการของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้การเงินการทองไม่ได้เดือดร้อนนะคะ มีกินมีใช้ที่เรียกว่าพออยู่ได้ แต่ว่ารายได้มันก็ไม่ได้พุ่งมากนักนะคะ ส่วนตำแหน่งต่อมานะคะมีเรื่องน่ากลัวหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะเตือนกันไว้ในเรื่องนี้ก็คือ ครอบครัวนะคะ ในตำแหน่งครอบครัวเป็นไพ่ Tower เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังปัญหาครอบครัวหน่อย อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพคนในครอบครัวนะคะ ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ หรือปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ รีโนเวท เครื่องใช้ต่างๆของใช้ภายในบ้าน หลังคาห้องน้ำนะคะ ฟืนไฟต่างๆภายในบ้านอันนี้ต้องระวังนะคะไพ่เสียเงินฉับพลันเกี่ยวกับตำแหน่งครอบครัวเกิดขึ้นนะคะวิธีแก้เคล็ดง่ายๆเลยก็คือเปลี่ยนหลอดไฟทาสีโรบ้านหรือติดวอลเปเปอร์หรือซ่อมแซมรีโนเวทอะไรใหม่ให้มันแก้เคล็ดหน่อยนะคะเพราะว่ามันขึ้นว่าระวังปัญหาเกี่ยวกับการที่จะต้องใช้เงินฉับพลันเกี่ยวกับครอบครัวนั่นเองนะคะ ลำดับต่อมานะคะในตำแหน่งความรักกันบ้างนะคะความรักคนโสดนะคะโอ้โหต้องบอกว่ายังต้องคุยกันอีกนานนะคนเนี้ยนะคะยังต้องคุยกันอีกนานกว่าจะสมหวังมงลงนะคะยังใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนานๆกว่านี้นะคะยังไม่ที่แบบว่ายังไม่เริ่มคลิกอะนะคะก็คือเป็นความรู้สึกดีๆแต่เราจะเป็นคนที่ยังไม่ตัดสินใจวู่วามอย่างที่บอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ใช้ในเรื่องของความคิดใช้ในเรื่องของความรู้ศึกษามากกว่าที่จะแบบตัดสินใจแบบปุบปับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดก็ยังจะต้องรอระยะเวลาที่เราจะมั่นใจถึงจะลงเอยกันนะคะส่วนคนมีแฟนนะคะโอ้โหระยะนี้ก็เขาบอกว่าหลังจากที่ห่างหายกันมาหลังจากที่บางคนไม่ได้เจอกันเร็วๆนี้ก็จะได้เจอกันนะคะเตรียมที่จะสมหวังแต่งงแต่งงานนะคะมีความสุขกันนะในเดือนนี้หรือคนที่แบบมีแฟนแล้วอยู่ด้วยกันนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องไปเที่ยวด้วยกันอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเดินทางด้วยกันนะซึ่งการเดินทางนี้ดีไหมดีนะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ความอบอุ่นที่ดีภายในครอบครัวนะคะเนาะต่อมานะคะในตำแหน่งสุขภาพนะคะระวังปวดเมื่อยข้อไม้ข้อมือนะคะนั่งตั้งใจทำงานขนาดนี้ปวดเมื่อยเนื้อตัวหรือว่าโรคเขาเรียกว่านั่งนานๆทานข้าวไม่ตรงเวลากระเพาะลำไส้นะคะแต่ถ้าใครไม่ได้มีกระเพาะลำไส้อยู่แล้วก็แค่ระวังปวดเมื่อยเนื้อตัวเล็กๆน้อยๆนะคะแต่โดยภาพรวมก็มองว่ายังแข็งแรงดียังมีแรงทำงานอยู่นะคะ และในลำดับต่อมาตำแหน่งการงานกับชื่อเสียงนะคะโอ้โหการงานดีการเงินก็ดีการงานเป็นไพ่10ถ้วยนะคะเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่บ้านนะคะใครที่ดูแลเจ้าของกิจการดูแลกิจการให้พ่อแม่หรือธุรกิจ SME ธุรกิจในครอบครัวดีมากนะคะเป็นธุรกิจที่นอกจากจะสร้างกำไรแล้วยังสร้างความอบอุ่นให้คนในครอบครัวได้มีเรื่องต้องคุยต้องพูดกันมีความสุขมากๆในเดือนนี้ถือว่าดีมากใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้ทำงานที่เป็น SME ส่วนตัวอาจจะทำงานเกี่ยวกับมีนายจ้างต่างๆนะคะบอกเลยว่านายค่อนข้างรักเอ็นดูนะคะณเมตตาดีมากเดือนนี้นายก็จะเขาเรียกว่าให้ความเชื่อถือให้ความที่แบบว่าเอ็นดูเรานะคะใส่ใจรักเราเหมือนลูกคอย ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไง นะคะให้โอกาสต่างๆนะคะถือว่าดีมากตำแหน่งชื่อเสียงก็มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานนะคะไพ่ก็อวยพรว่าคุณมีโอกาสเติบโตนะมีสิ่งดีๆเริ่มจะเข้ามานะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพหน่อยก็ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวใครไม่รู้ก็สามารถไหว้หิ้งพระที่บ้านนะคะสำคัญเลยที่สุด เราอยู่บ้านเราต้องอย่าลืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะไหว้พ่อไหว้แม่เนาะหิ้งพระที่บ้านแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวถ้าใครเป็นสายมูสายแขกสายพญานาคนะคะสายเด็กไอ้ไข่ก็เอาที่เราสบายใจนะคะก็อย่าลืมเนาะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะคะส่วนตำแหน่งโชคลาภก็ยังมานะคะ โชคลาภก็มีนะคะไพ่1เหรียญมาเลยอาจจะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดได้ โชคลาภในที่นี้ไม่จำเป็นต้องถูกหวยรวยเบอร์เสมอไปอาจจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้หยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นเงินทองเข้ามาให้เราได้สุขสบายหรืออาจจะได้เป็นขนมนมเนยแพ็กเกจท่องเที่ยวต่างๆนะคะถือว่าโอเคโชคลาภมาแบบง่ายๆไม่คาดคิดนะคะเดือนนี้เนาะ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะคะแถมนิดนึงในตำแหน่งอริมันเป็นไพ่6เหรียญระวังในเรื่องของการใช้จ่ายหน่อยนะคะระวังจะมีคนมาหยิบยืมเงินนะคะระวังจะมีคนมาขอความช่วยเหลือมาหยิบยืมเงินจะหยิบละอาจจะยืมแล้วไม่คืนนะคะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งอริแต่ทีนี้ว่าวิธีแก้เคล็ดถ้าเราไม่อยากให้เขายืมเงินนะคะก็อาจจะต้องไปยืมเงินคนอื่นก่อนนะคะแล้วเราก็ใช้คืนยืมเงินคุณแม่ก็ได้100-200แก้เคล็ดแล้วก็ใช้คืนคุณแม่เลยนะคะ แต่ในบางกรณีคนที่อยากช่วยเหลือคนอื่นนะคะกลัวว่าเขาจะไม่คืนอย่างเงี้ยเราสามารถให้ได้ตามกำลังนะคะก็ให้ตัดบทจะได้ไม่มีวิบากกรรมต่อกันนะคะแต่โดยทั้งหมดทั้งมวลก็ดูแล้วว่าเราก็จะเป็นคนที่ใจดีมีศีลธรรมเนี่ยทำบุญไปมันก็ดีแก้เคล็ดไปในตัวนะคะ โอเคเนาะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็มีเรื่องราวประมาณนี้นะคะใหญ่ๆเลยอย่าลืมไปแก้เคล็ดนะคะอย่าลืมไปแก้เคล็ดโดยที่ทาสีรั้วบ้านนะคะซ่อมแซมบ้านต่างๆเพื่อที่ป้องกันปัญหาภายในบ้านที่จะเกิดขึ้นในตำแหน่งครอบครัวนะคะเอาวันนี้แม่หมอกุลปาลีก็ลาไปแล้วนะคะใครถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องแม่หมอนะคะฝากไว้ด้วยนะคะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ